กลับมากับนาฬิกาที่ทุกคนรอคอย กับรุ่นพิเศษ Seiko Save the Ocean ประจำปี 2021 ที่เป็นการต่อยอดความสำเร็จจาก Manta Race Edition ในปี 2020 ได้ถูกปรับให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้วยสายซิลิโคนสีน้ำเงิน และรายละเอียดบนหน้าปัดที่มีลวดลายของกระเบนแมนตาที่เป็นสายพันธุ์ปลากระเบนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มาทำความรู้จักนาฬิกา Save the Ocean 2 รุ่นใหม่ SRPF 77 กับตัวเรือน Turtle และ SRPF 79 กับตัวเรือนซามูไรในคอลเลกชันที่ถูกขนานนามว่า Dark Manta Race Edition Seiko Turtle คือนาฬิกาดำน้ำที่มีเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไซโก้ได้อย่างดี ด้วยความนิยมที่สูงในทั้งหมู่นักสะสมและนักดำน้ำมืออาชีพ ต้องบอกว่า Seiko Turtle เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่เป็นตำนานของไซโก้ก็ว่าได้ สำหรับรุ่น SRPF 77 จะมาพร้อมกับตัวเรือน Stainless Steel ขนาด 45 มิลลิเมตร ปิดฝาหลังแบบเกลียว หน้าปัดสีน้ำเงินแบบพิเศษที่มีลวดลายของกระเบนแมนต้า สามารถกันน้ำลึกได้ถึง 200 เมตร กรุกระจกซัฟไฟร์ป้องกันรอยขีดข่วน ขอบตัวเรือนเสริมความแกร่งด้วยวัสดุแบบเซรามิก ขับเคลื่อนด้วยกลไกขึ้นลานอัตโนมัติรุ่น CR36 ที่สามารถสำรองพลังงานลานได้ 41 ชั่วโมง มาพร้อมกับกล่องพิเศษที่มีสัญลักษณ์ของ Seiko Save the Ocean ที่บ่งบอกถึงความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้ Seiko Samurai เป็นนาฬิกาที่เน้นถึงเอกลักษณ์และเหลี่ยมมุมที่ยกระดับความงามของการสะท้อนแสงเงา ซึ่งถูกสร้างด้วยแรงบันดาลใจจากรายละเอียดของดาบซามูไรของญี่ปุ่น สำหรับรุ่น Save the Ocean SRPF 79 จะใช้ตัวเรือนซามูไรที่ทำจาก Stainless Steel ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 43.8 มิลลิเมตร ความสามารถในการกันน้ำลึก 200 เมตร กรุด้วยกระจกซัฟไฟร์และขอบตัวเรือนแบบเซรามิกที่ป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่างดี ขับเคลื่อนด้วยกลไกขึ้นลานอัตโนมัติรุ่น CR35 ที่สามารถสำรองพลังงานลานได้ 41 ชั่วโมง วางจำหน่ายพร้อมกับชุดกล่องพิเศษ Seiko Save the Ocean ที่มีเฉพาะในคอลเลกชันนี้เท่านั้น โดยทั้งสองรุ่นในคอลเลกชัน Seiko Save the Ocean Dark Manta Race Edition สนนราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่ 21,800 บาท โดยวางจำหน่ายที่เคาน์เตอร์ไซโก้รวมถึงไซโก้บูติกที่เซ็นทรัลพระราม 9 และนี่คือ 2 เรือน Save the Ocean ที่นักสะสมและแฟนของไซโก้ห้ามพลาดที่จะไปสัมผัสเรือนจริง และครั้งหน้าเราจะมากับนาฬิกาเรือนใด รอติดตามครับ